กับสวัสดีพี่น้องส่องน้องเดือนนะพี่น้อง
สบาย
กับสวัสดีพี่น้องสุดทางคือหมองคือบอลมา
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
อุ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง อยู่ไซนี่สู่
เอา
หึ
เออ
อยู่ไทยอันนี้
อยู่หน้าเจทรายพี่น้อง
อยู่พฤหัส
คฤหาสน์เจทราย
คฤหาสน์
เจซ้ายเหิน
มาเพียงเสียว
อยู่คฤหาสน์พี่น้องเอ้ยหูยวิวก็ดีนะสุดเนาะวิวงามอะลีสวยกูอยาก
ไปหาบ่
เฮ้ยบันนี้นะ
รวยๆเด้มาสร้างเฮือนหลังใหญ่ๆ
สบายดีป่าลุง
ให้ซุ่มมากินซุ่มแซวกันอยู่นี่
โอ้ยสา
ได้อิหยังก็เอามาสู่กันกิน
ถูกพี่น้องเอ้ย
ภาวนาสวยกันนะสู้เด้อสิมากินอยู่ในรถเออ
แม่นแม่น อันนี้ก็กินได้เฮ้ย
บ่ได้ เพียงหน้านี่
เปลี่ยนเปลี่ยนจากคฤหาสน์
อี
เปลี่ยนจากคฤหาสน์เป็นอะไรยังก็
อย่าแต่เจ้าบ่มีเงินซื้อมาสิสู่กันสิแตกวะ
เป็นรีสอร์ทเนี่ย
เออ
อ่าเป็นรีสอร์ทบ่
เออ
ตอนนี้ก็ติดแล้วเฮ้ยติดแล้วก็เอาไป
มันคักอยู่นี่นะเฮ้ยมันแบบว่าหยัง
ตัวนี้ก็ติดบ่
ไผเอามาซึ่ง
ว้ายมันเป็นรีสอร์ทอันนี้ข่อยกับพาเขาจ่อยมานี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
มาเถดสกันสองซึ่งเนาะติดติดแล้วตอนนี้ไปติดแล้วย่อไปทางหลังนางปุ้ย
พี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ก็มีงานในน้อยหนึ่งมันมีงานหรอกมีกินพี่น้องเมื่อ
อืม
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตา
แล้วก็ทำอะไร
อุ๊ย
อะไรอะไร
เจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
ชื่อชื่อปลาเบิร์ดกระเด็น
เอาปลามาเลี้ยงทีมงาน
ฮะ
บอ
ปลาจากโลก็เจ๊
อืม ฮะ
เจ๊เกาเหลา
สิบ
ปลาสิบโล
เออ
ปลาทุก
วิทย์จากกินปลาแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปลงหน้าเบาควันต่อเกี่ยวเขา
ถ้ามันเรือมันจะอ่อน
อืม
กันเดือนได้นี่
เอาหน้ามากเลยกับมันแข็งกับสองกับคน
ข้าวเสร็จเมนูอันหนึ่งมังนาวพี่น้องมื้อนี้
มันหัวหน้าด่างนะอืม
อืม
ขนมคือความ
มันเหมือนว่าวแห้ง
อ่า
แห้งแล้วใช่
แม่น้องเดือนเป็นคนคั่วพี่น้องเอ้ยก็คั่วบ่เป็นดอกบี้แตกสนั่นหวันไหวอยู่
อืม
อืมยกเอาจะ <laughs> เวลาแน่มันยังน่ากินอยู่หรือ
เดี๋ยวผมเอาตัวก่อนไปก่อนเลยเอา
เนี่ย
เยอะยังคิด
โอกาส
เราจอยกับน้องมวยกำลังเกิดโมโหกันเลยพี่น้องเอ้ย
ปลา ปลาตัวนี้คือต่ำแต่ว่า
เรื่องดังไพ่
เออตำมาแล้วพวกกูตำไปเลยเอ้ย
ยางพายพี่น้องเลย
ถามความรู้สึกสาวจอยว่า หลังจากทีนี้จากเฮาไปนะคิดฮอดเฮาอยู่เฮ้ยคือสิบ่คิดฮอดดอก
เราจอยเพิ่นคิดฮอดบ่ควันอยู่บ่วะ
คือสิบ่คิดฮอดดอก
ฮอดเบิดพี่น้องเลย
บัด
ฮอดเบิดทีมงานนะ
อืม มันต่อแลพับลงเลยเฮ้ยปากกระสอบนะพี่น้องมันจะมาว่ากันซะเนาะมันต่อแลค่ะ
หัวบ่
มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยนี่นั่นเพิ่นเว้ากัน
อืม
ไม่เท่าทอนไม่เท่าเจ้ว่าเจ้าจ่อยบอกไปที่แรกเลยไม่เท่าเป็นคนบอกเจ้าจ่อยบอกก่อนพี่น้องเอ้ยไปสิแน่กว่ากัน
บอก อาชิแน่บ่
บริษัทมูเด้อ
บอกก่อนมันห้องมันบล็อกเบิร์ดทุกคนเนาะห้อยเฮาก็บล็อกก่อนมันก่อนมันสิบล็อกเฮา
อืม
ห้องเฮาก็ได้ยินข่าวอันบล็อกเบิร์ดทุกคนในทีมงานมันสูง
บ่แก้วให้ได้กินบ่แก้วบ่ ขี่ปลาบ่เห็นไหม
เฮาสลาดกว่ามันไหมตั้งแต่มันบ่ได้บล็อกแต่ผู้ใด
บอกก่อนเนาะ
ปลาบ่ความโซโซ
บอกก่อนบอก
เฮ้ย
ขี้ตมบ่
ฮะ
เพราะว่าบ้านเฮานี่ว่าจ้ะ
นี่
อืม
แม่ขี้ต้ม
แถวเฮานี่ก็
คนที่ครับ
คนอื่นบ่แม่น
ครับ
อันแม่นยังบ่เป็นแล้ว
ก็คิวจับเลย
เสนอเพิ่นนะ
เราเหมือนนะสจอย
อีสองอืมเสนอเพิ่นนะ
เป็นหมอ
อืม
ซอย
ป้าดตัวนี้ใหญ่กว่าหมูคอ
อืม
ดูก็รู้นางสอง
เด้อสิห่อ
อืม
หัว
อืมนั่นแหละบ่แม่นบ่แม่นนะ
สิหอดแปดหัวผุนว่ามึงตอบมาดู
ปลาปลาตายอยู่นะ
อีหลีเป็นกูน่ะกูตอบอีหลี
ว่าเราตอบ
เอาเด้อโทษครับ
นักเด็ก
บัดแล้วจังซอยบักพริกซอยเอาบ่หรือตำเอาเฮ้ยหลานพริก
ปั่น
จังแซ่บได้ว่าเฮ็ดซอยไปของเอง
มันบ่
ปั่นเอามึงเอาเครื่องเป็นลงมาเด้อ
อ่าหมออีกเสียมาปั่นเพื่อนมาปรุงเอาไปสิเอามา
โอ้เออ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 มือเห็ดอยู่พุ่นเนาะ
อืมบ่สิเอาไปเอา
อืมๆโอเคโอเค อืมเอามือเห็ดมาเลย
เฮาหลุดอุตสาห์ฮุบมาแต่มันสีเขียว
เอามาลายเติบเด้อผักบัวละพามึงนะ
ครับนิ้วมือครับ
อืมอืม
สวนกูขาดไปจ้ะ
ถ้าเจอเป็นห่วงยังหาตัดนิ้วมือเจ้าของ
อืม
บ่ตัดเฮ้ยจะได้กินขี้มือเองนี่แหละเมื่อนี้
อืม
มันติดอยู่ไฟนะ
ติดอยู่
โอ้ยต่างไก่กันแท้
ปูดกันเอาบีมันอันถิมันนั่นมันเถอะ
อืม
เป็นโพด
กินด้วย
แตมันบ่แตกเอาถิม
อืมบ่าวบ่าวควันน่ะซอเคส
อืม
สะปุยน่ะเป็นคนใส่ขี้
สปุยน่ะทั้งซอสทั้งใส
อืมทั้งซอทั้งใส่วัวกูก็จะหายไปทางใด
ตามตา
อืม
เห็นแต่งัว
เอายามกินบ่ไปบ่
เฮ้ย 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 หายพี่น้อง
ลงมาจังเอาถอยแล้ว
หัวหายพี่น้องเอ้ย
หัวหาย ไปยามจุดแปดเก้าโมงมาโดนนั่นเนรเทศ
พอน้องเดือนกับไปยาม
มาหาเห็ดก่อน
เพิ่นอยู่
ยามนำกัน
อยู่กลุ่มเดียวกับพวกนางปุยพี่น้องเพราะว่าพระเจ้าแยกแยกแยกให้มันได้สี่คนเด้จูหนึ่งจูหนึ่ง
เมื่อคืนนี่เพิ่นไปย่างกบแล้วมาต้มสู่ลูกหลานกิน
อืม
อืม
ตายไปเพราะ
กินก็ขึ้นน่ะ
อืม
โอ้ยยามนอนก็ยังอยากเอือบอยู่เนาะ
มาย่างกบมาต้มสู่ลูกสู่หลาน
อ่าให้สู้ยามเด้อบ่สิไปแย่งกบ เห็นเพิ่นเอาเขาเมื่อกบจากตู้บุ
อาถิบน้ำน้ำไปถาวบีมันนี่เนาะ
อืม
คมแน่
อืม
ตัวนี้คือน้อยเนาะ
ให้กูลองคลิปแล้วนะ
ตามตรง
อืมต้องเอาจอกยางมานำเด้อ
อืมอืม
บ่มีจอกเลย
อืม
จอกอยู่บ้านเด้อ
น้ำกินมึงเด้อืม
น้ำกินมีหั้นได้ในกระตุกกระติกนั่นแหละ
ดีมันนี่นะ
เออ
อยู่นาก็อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
สบายพี่น้องอยู่แบบนี้นะเฮ้ย
อืม สบายใจสบายตาสบายหู
ใครแต่มีไพ่ไหมเถา
อ่า
เฮานะเฮาอยากเฮาอยากได้อยู่พลังงานแสงอาทิตย์
คันอยู่หน้าคันเฮามีใดมีไฟมีกอกมันก็โอเคสบาย
เข้ากับแม่นว่า
เฮาน่ะมีกรอบ
ไปแบบหนึ่ง
มันยังครบอีต้นลูกนะไม่เถายังกลางคืนมันเหาะนะวี
อืม
เป็นดอกเป็นดื่
อืม
ป้าตักมันป้า
หน้าไกลบ้านบ่
หน้าผากหวย
ก็
อืม
ไก่ก็ว่าบ่ไก่
ถ้ามันดึงไพ่ก็ได้อีดอก
อืม
นะก็บ่ได้มีเงินขนาดนั้น
ได้เงินได้เงิน YouTube หลายๆจังเอา
ถ้าได้นะขอแต่อัน
เอาผิดไปบ่เฮ้ยทางสั้น
ได้อันอิหยังก็อิหยังก็
เออ
โซลาร์เซลล์นะก็ดีใจ
เออโซลาร์เซลล์มันบ่แพงนะ
อืมเอาแบบเปิดพัดลมได้นั่นแหละไม่ป้า
อืม
นอนหอดนะความคิดปีนี้นะชินอนหน้าตลอดแรกนะ
อืม
ป้ามีอีกหนักนะขอห้ามาบ้านห้าบ่มีสัญญาณ
อืม มันก็คือกูหั่นแหละกันอยู่เฮือนอยู่
เออ
พอจอยเอาพริกมาเด็ด
อยู่บ่ได้
ให้ห้าอยู่นะ
เต็งสีเมื่ออันผสมมัน
บ่เห็นบ่สุเห็นกูอยู่เฮือนบ่ของมันบ่มีสัญญาณเฮ็ดงานก็บ่ได้
แม่นสัญญาณบ่มี
มึง
ในเพื่อน
ลงไปโหลดอยู่ล่างก็ได้เฮ้ยมึงโหลดคลิปนะ
บอกำลังตัดอยู่
หลังในเตียง
เด็ดมะนาวก่อน แกะกระเทียมเลยเมื่อน
เออคิดทุกข้อความว่าบ่ทันลงว่า
เมื่อมึงหลบแล้ว
ว่าไปฮือ
บ่ได้หลบวะ
เอาไปแม่เช้านี่
บ่แล้วนี่ ให้เบิ่ง
ลงเยอะลงแล้วลงแล้วมือนี้ลงแล้ว
ลงไปดูตะเคียนบ่เป็น ลงสองคลิปดู
นี่อยู่แบบหน้าหยานี่ค่ะเลียไปย่ำเลียขอนะคน
มือนี้น่ะ มือนี้น่ะ
อ้าวถ่ายถ่ายคลิปคูณนี่
เฮ้ยหวนแพง
หน้าต่อหน้า
เมื่อคืนนี่ครับ
ให้ลงให้
บ่บัง
ก็คือถ่าย
เออ
อ่ะมันใช่อะ
เอาเบอร์นั่นเอาพอเสียมาเด้อ
ห้องเรา เอา
หนึ่งป้าเสียมึงไปเผาโต
นี่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้นั่นแหละมัน
จะเผาตู้
ทางนี้ก็กำลัง
เออ
หักเสี่ยวเราบ่ได้กินน้ำเสี่ยวจะเถื่อ
กำลังเด็ดมักพริก
มันบ่ได้ได้กินนะเสี่ยวยังบ่ได้กินปลา
ไปพ่อกันสุดของเตยกับพี่น้อง
เตรียมไปปั่นบ่เจ๊
ทำป้มืออย่าให้อันสองเถื่อน
บรรยากาศ อยู่ที่
เสียไปปั่นบ่นี่
คฤหาสน์พี่น้อง
เออ ภาษาละกูว่า
เพิ่นจะ
คฤหาสน์ของ
เซียนอะไรเห็นยัง
เพิ่นจะเมื่อปั่นอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจ๊สายแดกเพิ่น
ของผู้
ปั่น
แม่
บ่าวถ้าเรื่องหาข่อยบ่แม่น
แซ่บๆเด้อเจ๊
มื้อนี้จักสิ
ของข่อย
หกคนนี่มันสิแซ่บสิ
มีงานหยังก็บ่ฮู้
เอากระเจ็ดเบิ่งสองสี่หกกระเจ็ดทั้งเจ้าเลยพ่อเฒ่า
โอ้โหยังเงิงแล้ว
โอ้ยยังเหิงเสียมาสู่กินยังมันยังเหิง
มาเมื่อคืนรู้ว่า
แยกบ่
ปลาไปได้ถ้วยเลยก่อนนะเมียกินแล้วก็แล้วผัวเลย
ใช่
ในนั้นบ่
กินทั้งวัวทั้งเมีย แต่ว่าเนาะเฮ้ยอย่าให้เอามากินน้ำกัน
แต่เดี๋ยวบ่ห้องมาซ้ำเศร้าซ้ำยังว่าสู้เมื่อคืนนี่หมดคืนเลย
เฮ้ยรายเดือนเราจักมึงจนหนาซีดเมื่อจะบ่ทราบ
เว้ากันอยู่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นไปยามเพิ่นยังว่าซ้ำอยู่เบิดคืนเหมือนไปซ้ำมันหนูน้อยปากแดงบ่
อืมสงสัยเลย
มีแต่หัวเพิ่นนั่นแหละตื่นมาเมื่อเมื่อสถานว่าโอ้ย เมื่อล่างหน้าไก่ได้ได้ว่ะลูกจะตื่นเลยปานนี้
เปล่ามาซ้ำบ่
เอามันจะเป็นกระดูกนะ
หยัง
เจ๊สายแดกเพิ่นก็
เฮ้ยสรุปหนึ่งเอาเบิร์ดนะ
สิเฮ็ดปลาหนึ่งมะนาว
เออเอาเห็ดสองเตาเด้
เอาล่ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
มันก็ตัดมือ
มาฮอดนี่ก็ส้มมาพักควรแล้วพี่น้องเอ้ยใคร
อยู่ ที่ตาม
มาอ้ำอันมาดูนั่งน้ำ
ที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เออก็ได้ก่อนลงนะเด้อจังลง เดี๋ยวสิลง
อืม
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายดี
ไปคณะ
ไปโลดสบายดีพี่น้อง
เคยเห็นหยังสาวจ้อย
คือบ่เมื่อเอาลูก
การสำหรับคณะเมื่อนะฮะการบินผิด